ยินดีต้อนรับนักเรียนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยกับครูกิฟเช่นเดิมค่ะ วันนี้นะคะ ครูกิฟมีเนื้อหาวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เรื่องการอ่านจับใจความสำคัญมาฝากเด็กๆกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆ เรามารู้จักสาระสำคัญของเรื่องนี้กันก่อนค่ะ การอ่านจับใจความสำคัญ คือการอ่านเพื่อจับใจความหรือข้อคิด ความคิดสำคัญหลักของข้อความ หรือเรื่องที่อ่านค่ะ ใจความสำคัญของเรื่องนะคะ ก็คือข้อความที่สาระครอบคลุมข้อความอื่นๆ ในย่อหน้านั้น หรือเรื่องนั้นไว้ทั้งหมดค่ะ ซึ่งในแต่ละย่อหน้านะคะ จะมีประโยคที่เป็นใจความสำคัญเพียงหนึ่งประโยค หรือไม่เกินสองประโยคค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆ เรามารู้จักหลักการอ่านจับใจความสำคัญกันค่ะ ซึ่งมีข้อควรปฏิบัติดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เราจะต้องตั้งจุดมุ่งหมายในการอ่านอย่างชัดเจนค่ะ สอง อ่านเรื่องราวอย่างคร่าวๆ พอเข้าใจ และเก็บใจความสำคัญทีละย่อหน้าค่ะ และขั้นตอนที่สามนะคะ เมื่อเราอ่านจบแล้วให้เราตั้งคำถามกับตนเองว่า เรื่องที่อ่าน มีใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไรค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่สี่นะคะ นำสิ่งที่สรุปได้มาเรียบเรียงเป็นใจความสำคัญใหม่ ด้วยภาษาของตนเองค่ะ เพื่อให้เกิดความสละสลวยและเข้าใจง่ายค่ะ เมื่อเด็กๆทราบหลักการอ่านจับใจความสำคัญแล้วนะคะ วันนี้ครูกิฟมีกิจกรรมฝึกคิดมาให้เด็กๆทำค่ะ โดยจะให้เด็กๆอ่านนิทานหนึ่งเรื่อง และหลังจากนั้นนะคะ เราจะมาช่วยกันจับใจความสำคัญของเรื่องกันค่ะ โดยนิทานที่ครูกิฟจะนำมาให้เด็กๆอ่านนะคะ มีชื่อเรื่องว่ากระต่ายกับไก่ป่าค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านเรื่องไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ณ ป่าแห่งหนึ่ง กระต่ายกับไก่ป่าอาศัยอยู่ใกล้กัน วันหนึ่ง กระต่ายออกไปหากินตามปกติ แต่โชคร้ายโดนเหยี่ยวตามล่า มันหนีแบบไม่คิดชีวิต และรอดพ้นจากกรงเล็บเหยี่ยวไปได้แบบหวุดหวิด มันจึงหลบซ่อนอยู่ใต้ต้นไม้อย่างเหนื่อยล้า ตามลำตัวเต็มไปด้วยบาดแผล ไก่ป่าผ่านมาเห็น จึงพูดจาเยาะเย้ย ยอดนักวิ่งเท้าไฟเอ๋ย เจ้าวิ่งได้เร็วกว่าใครๆ แต่ทำไม เอาชีวิตไม่รอดแบบนี้เล่า กระต่ายตอบไปว่า ถ้าวันหนึ่งเจ้าถูกเหยี่ยวไล่ล่าดูบ้าง เจ้าจะรู้ ไก่ป่าได้ยินดังนั้นก็หุบปากทันที เพราะรู้ตัวว่าถึงตนจะมีปีกแข็งแรงขนาดไหน ก็ไม่สามารถหนีพ้นจากกรงเล็บเหยี่ยวได้เช่นกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ก่อนจะเยาะเย้ยผู้อื่น ควรนึกถึงใจเขาใจเราเสียก่อน เมื่อเด็กๆอ่านนิทานจบแล้วนะคะ เราลองมาจับใจความสำคัญของเรื่องดูสิคะว่า เรื่องที่อ่านมีใจความสำคัญอะไรบ้าง โดยเด็กๆนะคะจะต้องตอบคำถามต่อไปนี้ค่ะ ใคร ก็คือกระต่ายกับไก่ป่านั่นเองค่ะ ทำอะไรกระต่ายออกไปหากินค่ะ ที่ไหนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหนคะเด็กๆ คำตอบก็คือในป่านั่นเองค่ะ อย่างไร กระต่ายออกไปหากิน ถูกเหยี่ยวไล่ล่าค่ะ และถูกไก่ป่าเยาะเย้ยนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้คืออะไรคะ คำตอบก็คือ ก่อนที่เราจะเยาะเย้ยผู้อื่นค่ะ ควรนึกถึงใจเขาใจเราเสียก่อนค่ะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะ ครูกิฟมีกิจกรรมชวนคิดให้เด็กๆทำค่ะ ให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดการอ่านจับใจความสำคัญจากนิทานค่ะ โดยให้นักเรียนนะคะ เขียนคำตอบลงในสมุดวิชาภาษาไทยของตนเองค่ะ เขียนด้วยลายมือตัวบรรจง สะอาด เรียบร้อย และน่าอ่านค่ะ และเด็กๆอย่าลืมหมั่นฝึกฝนความรู้บ่อยๆนะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ